แมตช์รูมลั่น อยากพาปาเกียว บุกเบลฟาสต์ชนลูอิส คร็อกเกอร์ แชมป์โลกคนใหม่ โดยล่าสุดนั้น Matchroom Boxing ค่ายดังจากประเทศอังกฤษ เตรียมสร้างไฟต์ใหญ่สะเทือนวงการ หลังมีแนวคิดดึงแมนนี่ปาเกียว ตำนานกำปั้นฟิลิปปินส์ในวัย สี่สิบหก ปี ขึ้นชกกับทางลูอิส คร็อกเกอร์ แชมป์โลกคนใหม่ชาวไอร์แลนด์เหนือ เจ้าของเข็มขัด IBF ในรุ่นเวลเตอร์เวทพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์สำหรับทางคร็อกเกอร์เพิ่งสร้างชื่อกระหึ่มบ้านเกิดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา หลังพลิกล็อกเอาชนะแพดดี้ โดโนแวนคู่ปรับจากลิเมอริกคว้าแชมป์โลกเส้นว่างได้สำเร็จ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นในไฟต์แรกเมื่อเดือนมีนาคม เขาเคยแพ้โดโนแวนแบบหมดรูปก่อนอีกฝ่ายถูกปรับแพ้ฟาวล์จากการต่อยหลังระฆังดัง สำหรับในไฟต์รีแมตช์คร็อกเกอร์โชว์แผนเด็ดเปลี่ยนสไตล์การชก เน้นรับแล้วก็สวน เล่นงานโดโนแวนล้มถึงสองครั้ง ก่อนชนะคะแนนแบบไม่เป็นเอกฉันท์กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการมวยยุโรปทันที ขณะเดียวกันแพ็กแมน แมนนี่ปาเกียวที่เพิ่งกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้ง เมื่อเดือนกรกฎาคม และเสมอกับทางมาริโอบาริออสแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ก็กำลังมองหาไฟต์ใหญ่ หลังแผนชกกับทางโรลี่โรเมโรแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ ต้องล่มลงไป เพราะโรเมโรถูกบังคับให้ป้องกันตำแหน่งกับผู้ท้าชิงภาคบังคับ ล่าสุดนั้น Jamie Conlan ผู้จัดการของคร็อกเกอร์ได้เปิดเผยว่า พวกเราได้ติดต่อทีมของปาเกียวแล้ว เพื่อหวังเปิดศึกตำนานชนดาวรุ่ง ส่วนทาง Frank Smith ซี อี โอ ของแมตช์รูมยืนยันว่ายังไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการ แต่ยอมรับว่าเป็นไฟต์ที่น่าสนใจมาก ซึ่งเขาได้เปิดเผยว่า ผมเพิ่งเจอกับลูอิสและเจมี่ เราคุยกันเรื่องทิศทางต่อไปของเขา ตอนนี้มีหลายตัวเลือก รวมถึงไฟต์ตัดเชือกระหว่างแพดดี้โนโนแวนกับทางเลียมพาโรที่ IBF เพิ่งสั่ง แต่ถ้าได้จัดไฟต์ปาเกียวคร็อกเกอร์จริง คงเป็นเรื่องใหญ่มาก โดยเฉพาะได้จัดที่ Windsor Park ในเบลฟาสต์ แฟรงค์สมิธเขายังได้กล่าวเสริมอีกว่า แน่นอนปาเกียวคือชื่อใหญ่ระดับโลก แม้ว่าเขาจะอายุ สี่สิบหก ปีแล้ว แต่ฝีมือยังเฉียบ เขาแทบจะเอาชนะบาริออสได้ในไฟต์ล่าสุดด้วยซ้ำ ใครบ้างจะไม่อยากเห็นเขากลับมาชิงแชมป์โลกอีกครั้ง แม้ว่าดีลนี้ยังไม่เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ แต่หากเกิดขึ้นจริงศึกปาเกียวคร็อกเกอร์จะกลายเป็นไฟต์ข้ามรุ่นระหว่างตำนานผู้ไม่เคยหมดไฟ กับทางแชมป์โลกคนใหม่แห่งไอร์แลนด์เหนือ ที่แฟนมวยทั่วโลกต้องจับตาอย่างแน่นอนนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ